บายดีค่ะ พบกับโดนัทกับคุณแม่ตอนกินข้าวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อายุห้าขวบค่ะ ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่จะคุณแม่หนูไปอันนั้นค่ะ คุณแม่หนูอยู่ไทยค่ะ แต่คุณแม่หนูมีสองคน พ่อหนูมีคนหนึ่งไอ้หนูมีคนหนึ่งเพื่อนหนูมีคนหนึ่งค่ะ ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ผิวจะขาวอ่ะ ตอนนี้ก็ใส่กิ๊บด้วยเห็นไหมคะแกมีไหมคะตอนนี้ก็เห็นให้เห็นหน้าเลยนะคะนี่ค่ะ